Coaching ผมว่ามันเป็นหนึ่งใน mindset ที่สำคัญมากๆสำหรับผู้นำ
โค้ชนัท curate มาแล้ว
จัดเต็มมากๆครับได้ลองใช้ได้ลองทำจริง
ตอบโจทย์ใช้ต่อยอดได้ครับผม
คิดว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆ
ก็รู้จักคอนเซปต์โค้ชมานานแต่ว่ายังไม่เคยได้รับประสบการณ์ตรงแล้วกัน คาดหวังว่าจะเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้น แล้วก็ได้หลักการในการไปโค้ชน้องๆต่อไปแล้วกันค่ะ
รู้สึกแอบตื่นเต้นนิดนึงครับ เพราะว่าจากที่เป็นผู้บริหารมานานอยากมาลองปฏิบัติจริง เพราะว่า coaching เนี่ยคือการลองทำจริงๆและมีคนที่คอยสอนเราคอยไกด์เราว่าการทำ coaching ที่ถูกต้องเนี่ยครับต้องทำยังไง
เป็นเวิร์กช็อปที่เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆครับได้พูดคุยได้ทำเวิร์กช็อปกับเพื่อนคิดว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่สามารถเก็บเกี่ยวไปใช้กับการทำงานจริงได้ครับ
โค้ชนัทนะครับ ตั้งใจแล้วก็มอบความรู้ให้เราเต็มที่
ก็เป็นคอร์สที่ย่อยง่าย คิดมาแล้วอย่างดี curate มาแล้วอย่างดี ช่วยให้เราพัฒนาได้เยอะขึ้นมากในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ
แล้วก็ได้ connect กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมันรู้สึกแวดล้อมกับคนที่แบบน่ารักอะมันส่งพลังดีๆให้กับเรา
ครับผมก็รู้สึกว่าทาง Cariber นี่ก็ได้มีการแบบเตรียมคลาสเรียนได้ค่อนข้างดี มีการอีเมลแจ้งบอกว่าเฮ้ยจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ทาง material ก่อนเรียนนี่ก็ถือว่าแบบดีและมีประโยชน์มากๆเลยครับตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าเรียนเลย
คอร์สนี้เหมาะกับคนที่อยากจะเข้าใจ แล้วก็เอาเครื่องมือ coaching นี้ไปใช้กับคนรอบๆ น้องๆในทีมหรือกระทั่งตัวเองอะค่ะ
ถ้าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องของคนนะครับ ไม่รู้ว่าคนของเราอะครับจะสามารถ develop ได้ถึงขั้นไหน คอร์สนี้เป็นคอร์สที่เหมาะมากนะครับ ขอเชิญทุกคนมาเรียนคอร์สนี้กันเยอะๆนะครับ
คุ้มค่ามากครับ
สมัครเลยค่ะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ
ไม่ต้องตัดสินใจเลยเลยครับ มาได้เลยเลยเดี๋ยวจะรู้เองว่ามันดีมากแค่ไหน